สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อุดหนุนลุงนะครับผมมื้อนี้ อัน อยากกินปลาหมึก ปลาหมึกย่างเนาะลุงเนาะ
ครับ
ทางเทิงเท่าไหร่ก่อน
อันนี้ห้าตัวร้อยครับ
ทางล่างล่ะ
หกตัวร้อยครับ
โอ้ เอา เอาห้าตัวร้อยหนึ่ง มันต่างกันตัวเล็กตัวใหญ่ปะ
ครับตัวเล็กตัวใหญ่
แล้วก็เอาข้างล่างหนึ่ง
ครับ
เป็นสองร้อยเนาะ
ครับ
ย่างเตานะ
ปลาหมึกย่างพี่น้อง อยู่หาดพัทยา มายามใดกินยามนั้น นี่ครับผม ย่างแซ่บๆ อันนี้ขายถึงกี่โมงครับลุงเนี่ย
ผมขายดึกครับ ถึงบางทีลูกค้าเพราะแฟนผมปล่อยเสือให้เข้าด้วย
อ๋อด้วยกัน
ทีลูกค้ากลับตีสามตีสี่ก็ยังอยู่
ก็ต้องอยู่นะ
ครับผมจะออกมาห้าหกโมงเย็น
เพราะว่าตอนกลางวันเราก็พักผ่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วพักแถวนี้ไหมครับ
อยู่พัทยากลางนี่
ขายนานยังนี่
นานแล้วครับหลายปีแล้ว
โอ้ยึดอาชีพนี้เลยเนาะ
เมื่อก่อนก็ผมขับสปีดโบ๊ทอยู่แต่ว่ามันแก่แล้วมัน
อ๋อไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเนาะ
ไหวแล้วพอตั้งแต่โควิดมาเลยก็เลิกครับ
<laughs> ก็แสดงว่ามาอยู่นี่น่าจะสิบปีแล้วมั้งนะ
ห้าสิบสามห้าสิบสาม
โอ้โห
ผมเป็นคนอยุธยาแล้วมาอยู่ที่นี่
อ๋อ
ห้าสิบกว่าปี
อยู่นี่แล้วก็ยาวลูกเต้าก็เรียนหนังสือนี่เลย
ครับ
โอ้ แต่ก็ได้แหละคืนหนึ่งก็น่าจะพอพอได้อยู่
ตอนนี้ก็วัน ตอนนี้น้อยหน่อยก็วัน กิโลก็กำไรอยู่
อ่า
ห้าร้อยหกร้อยบาท
ครับครับก็ พออยู่ได้อะเนาะ
พออยู่ได้ครับ
เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับเพื่อน
พอแล้วมั้งคะลุง
พอแล้วก็ได้ครับลูก
ไม่ต้องเอาอันนี้
ข้างบน ห้าตัวร้อยตัวใหญ่หน่อย ข้างล่างหกตัวร้อยเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะต่าง อุดหนุนลุงแกนะครับผม ปกติจะซื้อแค่ร้อยเดียวแหละ อยู่ดึก ตีสามกว่าจะได้กลับ แต่ถ้าไม่มีลูกค้าก็กลับใช่ไหมลุง
ค่าเสือผม
อ๋อเพราะว่าว่ามากินเหล้าเนาะ
นั่งดื่ม
นั่งดื่มนั่งอะไรกัน
ทีเที่ยงคืนจะจะลงมาก็มี
เอาเหรอ
ครับ
เออแถวนี้มันเนี่ย ที่มันก็
ไฟมันสว่างแล้วคน
มันไม่อันตรายเนาะ
ก็ไม่น่ากลัวเนาะมันก็นั่งหน้าหน้านั่งเลย
เมาอะไรมา
เออเออใช่
ขายยาก็เยอะไม่มีคน แก้ผ้าเขา ก็ไปโรงพักห้าโรงพัก
อ๋อมืดใช่ไหม
มันไม่มืดนะครับสว่างกันแต่ว่าคนมันเยอะเกิน
อ๋อมันหน้า
อ๋อ
ที่ที่มันแออัดกับหน้าผับหน้าอะไร
ผับใช่ไหม อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ตรงนั้นหน้าผับ อันนี้แถวหาดพัทยานะ
ถ้าที่โล่งๆแล้วนี่ไม่มีคนเมาอะไรมารบกวนก็บางคนอยู่นั้นหกโมงก็มี
อ๋อครับ
อยู่ยันวัง
นั่ง กัน สบายสบาย
อยู่ยันวาง
ลุงบอกอยู่ยันวัง
ครับ
เดินในทรายก็เนาะ
เหนื่อยดิ
ขาลอยนะผมเดิน
มันกินแล้วครับเดินเดินทุกวันทุกวันเลย
อ๋อ
อ๋อ แม่บ้านก็ให้ไอ้ปล่อย
เหลือ
เสือใช่ไหม
ครับ
อ๋อผืนละยี่สิบบาท
เหลือห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาท
เพราะว่าเราดีว่าเนี่ยที่ตั้งแต่เย็นเนี่ย ดึกครับที่สองที่สามหนึ่งพาดีจะกลับเนี่ยแล้ว
เออใช่คือคือเราเราไม่ได้ไปไล่เขาใช่ไหม
ไม่ไรเลยไม่มีเวลา
คือเขานั่งยังไงก็นั่งยาวไป
นั่งยาวไปเลยไม่มีเวลา
เราก็ต้องนั่งรอเนาะ
ครับเรานั่งรอ
นี่แหละครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเออแฟนลุงแก ปล่อยเอ่อเช่าเสื่อหรือสาดบ้านเฮานะครับนะ ผมเพิ่งรู้นะว่าใช้เช่าห้าสิบบาท แต่นี้ถ้าลูกค้าไม่กลับอะครับสมมุติว่าเหมือนอย่างผมอะมาดื่มยันสว่าง
ก็ได้นั่งเฝ้า
ก็ต้องได้นั่งเฝ้านะครับคือไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไล่เขาหรือว่าให้ลุกนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะ
ห้าสิบบาทคุ้มทั้งคืน
ผมเพิ่งรู้นะครับ
บางทีเขานั่งข้างบนเนี้ย ตีสี่กว่าเขาจะมากลางเตียงเขาย้ายไปนั่งข้างล่างได้
อืม
อ๋อ
ตามแต่ว่าตามแต่เขาจะถนัดเลยว่าแดดแล้วเนี่ยบางบางคนถึงแดดส่องแล้วก็กลับ ร้อนแล้ว
อืมอันนี้ขอสักสองถ้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค นี่ครับเพื่อนๆ
จิ้ม รสเด็ดอยู่ตรงนี้
อืม นี่ครับกินแบบบ้านๆอย่างนี้แหละ พริกนิดนึง
ครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปให้ช่วย
โอเค
จ่ายตังค์เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหกแล้วกิน
อ่านี่ครับเพื่อนๆ หอมหอมหอมไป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 กิน มาพี่น้อง ย่างใหม่ๆครับเมื่อกี้นี่ครับผม หมึกย่าง หาดพัทยาพี่น้อง หกตัวร้อย อืม
จิ้มเพิ่น
อืม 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 แนวแซ่บเนี่ยมันกินยากเนาะ คืออย่างหนังเข้ม มันหยาบเนาะ อืม อืม เอา พอไหมครับ ซื้อมาเป็นกับแก้มนะครับ <laughs> บรรยากาศครับ งาเขาก้อนเดือด